คือเองจะไปจริงๆแล้วใช่ไหม
อืมไปจริงๆแล้วสิข้าจะให้ต้นกล้าไปไว้กับเองได้ไงล่ะ
ข้าจะไม่เสียใจหรอกนะเพราะว่าข้าเคารพในการตัดสินใจของเองไว้ว่างๆข้าจะแวะไปหา
นี่อันเนี้ยข้าห่วงมาก
แล้วเองให้ข้าทำไม
เอาไปใส่ก่อนจะได้นึกถึงข้า อยากมากอดเฉยๆครับ
ค่ะ พี่รู้ขายรถให้แกแล้วพี่รู้ยังมีรถใช้อยู่หรือเปล่า
เออมีค่ะจริงๆแล้วมีอยู่แต่ว่า อีกคนนึงที่ให้รถพี่รู้เขายึดกุญแจไปเพราะกลัวพี่รู้ไม่กลับมาบอกกลับมาก็มาเอา
ใครอ่ะ
คุณจิค่ะคุณจิ
อ๋อ
ใช่เขาให้รถพี่รู้ไว้คันหนึ่ง
อืมอืมอืม
ใช่ค่ะพี่รู้มีรถคันเดียวก็พอ
แล้วรถที่ให้คนอื่นยืมก่อนหน้านี้อ่ะ
ก่อนหน้านี้ค่ะก็ตอนนั้นน่ะตอนนั้นพี่รู้อ่ะมี
คืนไปยัง
GTB ใช่ไหมคะคันหนึ่งแล้วก็รถของพี่รู้เองก็คือ RSX เนี่ยแหละค่ะคันเดียวแล้วพอพี่รู้มี GTB แล้วพี่รู้ก็เลยแบบว่ามันขับสองมือไม่ได้ก็เลยให้น้องยืมใช้
อ่า
เลย เจ้าหลิมอะแล้วก็เนี่ยแหละที่พี่รู้ออกก็เลยขายให้แก๊ง แทน ก็เหลือเก็บไว้
อืมอืม
ขับแล้วก็ไว้ส่งเงินแก๊งด้วย
ค่ะ ถ้าเรียนไปนู่นก็อาจจะได้เจอกัน
ได้ครับบอส
แวะมาเยี่ยมเยียนกันบ้างก็ได้นะครับ
ได้ครับมาอยู่แล้วครับ พี่รู้ช่วงนี้มีอะไรให้คิดเยอะเลย
อืม
อบอุ่นนะคะเหมือนครอบครัวไม่เหมือนแก๊งอะบอกตรงที่เนี่ย เสาร์อาทิตย์อะ
เอาความจริง
จริง ไม่เหมือนแก๊งไม่แบบไม่ฟาดฟันคือแบบว่าเหมือน เดินช้าค่อยๆเดินเรารอกันแบบเผื่อใครล้มเราก็รอกัน มันเหมือนเป็นที่พักพิงจิตใจพี่รู้อะ ส่วนตัวพี่รู้เป็นคนแบบว่าอิสระเหมือนแบบ อิสระเดาใจไม่ถูกแล้วก็ดื้อกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่ไม่ดื้อเพราะอยู่แก๊งเลยนะเนี่ย กลัวทำแก๊งเสียชื่อ จริงๆนะคะหนูบอกตรงๆเลย
ค่ะ
พี่เลมเก่งนะรู้หรือเปล่า
ไม่รู้เลย
ที่แบบว่ายังตัดสินใจให้แบบทุกคนแบบ ยังอยู่อะถ้าพี่เลมยุบไปก็คงแบบหัวใจแตกสลายอะ
หัวใจแตกสลายฮะอืม
ใช่แตกสลายห้าโมง แบบนึกภาพไม่ออกเลยที่จะไม่มีแซดอะ หนูกลับมาหนูก็อยากแบบ ยังอยากเห็นอยู่อะ นึกไม่ออกเลยค่ะถึงตัวเองจะไม่ได้อยู่ณจุดจุดนี้ไม่ได้อยู่ร่วมสร้างกับบอสนะ แต่นึกภาพไม่ออกจริงๆค่ะที่แฟมจะไม่มีแซดอะ
เข้าใจครับ
ครับ
ว่าไงนิกกี้อะ ว่า สมน้ำหน้าเอง สมน้ำหน้า พี่คุยธุระอยู่ คุยธุระอยู่ แค่นี้นะ
ขอกอดหน่อยครับเขินน่ะจริงๆจริงๆเพราะว่า เพราะว่าเป็นบอสด้วยมาครับมันก็เลยแบบแปลกๆมันเลยทำให้เรามีระยะห่างกัน ที่รู้แบบเกรงใจด้วย
ต้องหรอกเกรงใจอะไรอ่ะพี่รู้ก็ทำดีมาตลอดเก่งมาตลอด เดมอาจจะ ไม่ได้พูดอะไรเยอะเพราะว่า เดมแค่รู้สึก นั่นแหละอย่างที่เดมบอกไป
ใช่ค่ะ
ที่เสียคนอย่างพี่รู้ไปครับแค่นั้น
ครับพี่รู้เข้าใจพี่รู้
แต่เดมจะบอกพี่รู้ให้ฟังนะว่า ถ้าสมมติภายภาคหน้าพี่รู้ไปอยู่แก๊งอื่น
ค่ะ
อยากให้พี่รู้แบบว่าถ้าสมมติว่าพี่รู้ไปอยู่แก๊งอื่นอยากให้พี่รู้คิดเสมอว่าแบบ ถ้าแก๊งอื่นเขาไม่เห็นค่าพี่รู้อะเสาร์อาทิตย์ก็ยังเห็นค่าพี่รู้อยู่เสมอนะ
โห ขอบคุณนะคะ ที่แบบเชื่อมั่นในตัวพี่รู้อะ พี่รู้แบบ อืม เห็นเสาร์อาทิตย์เป็นครอบครัวแล้วก็เป็นแก๊งที่แบบเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาอยู่อะพี่เลมเข้าใจคำว่าเป็นเกียรติปะ ก็คือแบบภูมิใจอะ ภูมิใจที่แบบว่าตัวเองอยู่แซด เพราะว่าโหอาฮิรุอยู่แซดเลยเหรอโหแซดแบบ แซดแบบ ฟาร์มเลยนะไม่หาเรื่องใครแบบ ว่าสี่จักรพรรดิเลยนะคือพี่รู้แบบภูมิใจมันตลอด พี่รู้แบบเชื่อโคตรเท่เลยกูอยู่เสาร์อาทิตย์ พี่รู้กำหมัดตลอดเลยนะแบบ กี่เดือนอ่ะอีกกี่เดือนอ่ะถึงจะแบบพ้นคุ้มครองได้อะไรเงี้ย จริงๆมีหลายอย่างที่แบบ ลูกก็ไม่ค่อยเห็นด้วยอ่ะที่บอสยอมขนาดนั้นแบบ มันเขี้ยวอะ พี่รู้ไม่ชอบเลยอ่ะ คนที่ทำให้บอสแบบเสียใจหรือว่าคิดมาก แต่ว่าพี่รู้ว่าบอสอะ save ทุกคนจนแบบบางทีบอสก็ไม่ได้แบบสนความรู้สึกตัวเองอะอย่างเช่นแบบสมมติว่าพี่รู้ถ้าไอเนี่ยแม่งแบบหักหน้าพี่รู้อะพี่รู้แม่งแบบไม่ยอมอะกูจะเอากูจะเอาแบบจะตีอะจะเอาอะ แต่บอสไม่บอสแบบ เอ้ยคนข้างหลังอะคนข้างหลังจะไหวไหม ที่เหลือจะไหวหรือเปล่า เนี่ยแหละเพราะว่าเป็นบอสแหละเสาร์อาทิตย์เลยดูเหมือนครอบครัว อยู่นานๆนะบอส อยู่เป็นที่พึ่งให้ทุกคน อยู่จนกว่าพี่ลูกจะกลับมา คนเก่ง
เอาจริงนะคำพูดพี่หนูที่ทำเล็มอ่อนแอตลอดเลยอะ
อืม พี่ลูกพูดออกมาจากใจอะค่ะ แบบมาเห็นหน้าปุ๊บจากวันนี้จะมีเราแล้วหน้าเองหลาเลยอะ แม่ง
จะมีเราและนายเสมอ พร้อมกัน
จากวันนี้จะมีเรา ต่อ
ยอจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน เป็นไง โคตรเป๊ะ คือเองจะไปจริงๆแล้วใช่ไหม
อืมไปจริงๆแล้วสิข้าจะให้ต้นกล้าไปไว้กับเองได้ไงล่ะถ้าข้าไม่ไปอ่ะ
เองจะไปเริ่มทุกอย่างที่นู่นเลยอ๋อ
อืมใช่ รู้ป่าวว่าแซด ว่า บอสพูดว่าอะไร
ว่าไง
บอสบอกว่า ถ้าไปอยู่แก๊งไหนแล้วแก๊งไหนไม่เห็นค่ากลับมาที่แซดนะครอบครัวเดิมแบบว่า แบบเขาแบบต้องการแบบค่าอยู่ทั้งๆที่ค่าแบบเป็นคนออกมา
เขาพร้อมที่จะโอบกอดเองไว้ในเวลาที่เองไม่มีใครนะเว้ย
อืม น่ารักเนาะ
อะไร แต่เองจะไปอยู่กับใครอะที่นู่นอะ
โอ้ยอยู่กับใครอะคะมีเพื่อนทุกที่แหละ ข้าก็เตะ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 อะเอง
แต่ถ้าข้าไปที่นู่นอะ ข้าจะหาเองเจอได้ไงอะก็ต้องไปถามแล้วว่า
อืม
รู้จักอาฮิรุไหมอย่างนี้หรอ
ใช่
ข้าจะไม่เสียใจหรอกนะ เพราะว่าข้าเคารพในการตัดสินใจของเอง แต่
อืม
ข้าเชื่อ ว่าเองเลือกดีที่สุดแล้ว และเองจะทำออกมันมาได้ดี ที่สุด
<laughs>
ข้าจะรออย่างนี้เนี่ย ข้าจะรอดูเอง เติบโตไปเรื่อยๆเรื่อย
ข้าไม่ได้เติบโตหรอกทุกวันนี้ข้าโตแล้ว ข้าจะไปเกเร
ๆโตเท่ายุงร้องโต
ตัวเท่ายุง เอง พูดฉันอื้อหือ
นั่นแหละ ข้าจะไม่เสียใจเลย ข้าจะรอเองแวะมาข้าจะรอวันที่เสียงโทรศัพท์ข้ามันดัง
เองข้าแวะมาเองต้องมีรถมารับข้านะไม่ใช่รถประมูลแก๊งที่ข้านั่งไม่ได้นะโอเคไหม
ได้ ได้คันนี้แหละ
อืมฮะ
คันนี้แหละ
เพื่อ
<laughs> อีก10-20 ปีก็คันนี้แหละ
โอ้โห พูดได้ดีใจหน่อยเถอะ
รถแห่งความทรงจำไงรถแห่งความทรงจำไง เปล่าหรอกไม่มีตังค์
แม่ง
ได้ข้าจะหารถไว้ข้าจะฟาร์มเก็บตังค์ซื้อรถประมูลเองสักคัน เห็นเปล่า
อืมขอเป็นรถประมูลที่แบบว่าไม่ใช่ที่ข้านั่งไม่ได้อ่ะ
ได้แล้วข้าจะประมูลเอง
อืม
ใช่
เอาไอ้ต้นคากล้าเฮ้ยเอาไอ้ต้นกล้าฆ่าไปฟาร์มซะ
ได้เขาจะได้มีตังค์
<laughs> หาตังค์เยอะๆ กลับมาเองก็แบบรวย
ได้เลย ใช่ก็จะเป็นใหญ่ให้ได้
ไม่ต้องรวยหรอก แม่เองก็มโหฬารอยู่แล้วนะ
ไว้
เองก็ใหญ่นะ
ไว้ว่างๆข้าจะแวะไปหาเองใช่ข้าใหญ่อยู่แล้ว
เออ
ไว้ว่างๆข้าจะแวะไปหาแต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้
อืมคิดถึงแหละ ใช่เหมือนกันไว้ว่างๆจะกลับมาแต่ไม่ฮะ
เปล่าไม่มีตังค์ จะไปขอตังค์ใช้
เออ
เฮ้ย
แต่ไม่ใช่เร็วๆนี้นะ
ไม่เป็นไร รอได้ ไว้โทรศัพท์ข้าดังกริ๊งกริ๊ง ข้ากลับมาแล้วข้าจะรอฟังคำนี้อยู่นะ
กลับมาแล้วก็คือกลับมาเดินเล่นหรือว่าไง
จะกลับมาอะไรก็ช่างแต่ข้าจะรอ เดี๋ยวแบบ
ครับ <coughs>
เองจะไปอยู่กับใครไปอยู่ที่นู่นอ่ะ
ไม่ได้อยู่กับใครหรอก นี่อันเนี้ยข้าห่วงมาก ห่วงมากๆเป็นอย่างแรกที่ข้าแบบอยากได้อะอยากได้แบบร้องไห้งองแงอะแล้วเนี่ยเป็นตังค่า
แต่เองเก็บไว้ให้ข้าเหรอ
อันเนี้ยมันเป็นตังค่านะ200,000กว่าเนี่ย200,000อะ
แล้วเองให้ข้าทำไม
เอาไปใส่ก่อนจะได้นึกถึงค่า แล้วก็อย่าหายด้วย
ทำไมข้าเมื่อน ไอ้มดแดง ตามข้างทางอยู่เอง แต่ข้าจะไม่ให้ใครใส่ข้าจะเก็บไว้ เห็นป่ะ
หน้าเองมันคลาสสิกเกินไง
เนี่ย
มันไม่เข้ากับยุคสมัยใหม่ในการแบบเขาเรียกว่าอะไรวะมันต่างดาวอ่ะ เข้าใจปะ
มิ่นน่ะเองมิ่นน่ะเขาโดดเข้าตายไหมเนี่ยจะได้หน้าล่อๆเหมือนคนอื่นเขา ไม่หรอกมโหฬารก็เป็นมโหฬารแบบนี้แหละ
<coughs> เออหน้าไทยๆอ่ะ
บล็อกเกาหลีเลยนะเนี่ยเองร้องหน้าไทยโดดเตะนี่
เกาหลีอะไรล่ะหน้าอย่างไทย หน้าอย่างไทยเถอะ
นั่นแหละ ถึงเองจะอยู่สุดขอบฟ้านู่นเองก็ยังเป็นเพื่อนข้าเหมือนเดิม ข้าไม่เสียใจหรอกไอ้บื้อ ที่เองไป
ข้าไม่ได้ไปไหนไกลซะหน่อย
นี่
<laughs> ต่อให้เองเดือดร้อนเองก็อย่าขายมันนะ
ข้าไม่ขายหรอก
ห้ามให้ใครยืมด้วย
ข้าขายตัวดีกว่ามาขายเนี่ยไม่ให้ใครใส่แน่นอน
โอเค อืมหมอโทรมา สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ครับหมอ
คือหนูจะออกเดินทาง
ใช่ค่ะหนูอาจจะมาที่นี่ไม่บ่อยแล้วอืม
นะ
ก็ หึ กลับบ้านครับ
ที่ไหนครับ
ที่วัด
วัดเหรอครับ
ใช่แล้วครับ
เอาสมมติแบบอาทิตย์หนึ่งมาที่นี่กี่ครั้งอะ
ถ้าช่วงเนี้ยอาจจะแบบว่ามาต่อ whitelist เฉยๆแต่ว่าหลังจากฟาร์มเสร็จหรือว่าอะไรเสร็จอะมาบ่อยครับมาหา นู่นนี่นี่นั่นครับ
อืมแล้วแก๊งอะ
ออกแล้วครับ
แล้วแก๊งเสาร์อาทิตย์อะ
<coughs> ใช่ครับพี่ลูกออกแล้ว
อ๋อ
อืม
ผมเหรอ
อะไรนะคะ หืม ฮัลโหล
อะ
หมอว่าไง
หมอว่าอย่าทิ้งผมเหรอ
โหหมอคนไข้เยอะแยะ หมอก็รู้ว่าหนูอะอิสระ
แย่คนไข้เยอะแยะคนไข้ไม่ได้มีแบบรู้ไงรู้ไม่ใช่คนไข้ไง
แบบไหนล่ะ หมอชอบอะไรในตัวหนูหนูถามจริง
เราเป็นเราไง เราเป็นผู้หญิงเท่อะเราเป็นผู้หญิงโก๊ะ
<laughs>
เราน่ารักในแบบของเราอะ
ขอบคุณครับ
ให้ยืนกับผู้หญิง100คนคือมองไปก็เห็นคุณคนแรกอะ
โห
คุณเด่นออกมาเลยคุณมีความเป็นคุณเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้น
เนี่ยแหละเพราะว่าเป็นตัวเองเนี่ย
เพราะคุณก็ไม่เหมือนใครด้วยว่าคุณเท่อะเรายอมรับเลยคุณเป็นผู้หญิงที่เท่
รักเลย
ตอบ
หลงเลย
ตอนนี้คุณอย่าทิ้งเราไปแล้วอ่ะคุณจะไปอยู่วัดอ่ะ
เนี่ยแหละค่ะเพราะความเป็นตัวเองเนี่ยแหละ มันเลยตัดสินใจอะไรปุ๊บปั๊บโดยที่แบบว่าไม่ได้นึกถึงคนข้างหลังหรือว่าไม่ได้ผูกพันอะไรกับใครมากมาย
ก็ ใช่ แต่คุณอย่าทิ้งผมไปจริงดิ
ก็มันออกมาเป็นแบบเนี้ยค่ะรู้ทิ้งทุกคนไว้ที่เนี่ยแหละเดี๋ยวรู้กลับมา
อ่าแน่นะ
ครับกลับมาครับ
วันนะ
ครับกลับมาต่อให้หมอมีใครเปลี่ยนแฟนเป็น10คนน่ะรู้ก็จะน่ารักกับหมอแบบเนี้ยแหละค่ะ
น่ารักกับลูกแบบนี้ครับ เดิมเสมอ
ครับ ครับขอบคุณนะคะทุกๆอย่างเลยอะ เอาไว้จะไปเตาะเล่นเล่นใหม่นะครับ
เต็มใจให้ครับ
เอาไว้ไปเตาะหน้าโรงพยาบาลอีกนะครับ บ๊ายบายครับ
อ่าไม่อยากคิดเลยตั้งแต่พรุ่งนี้ไปก็ไม่มีคนรู้ที่นี่แล้ว
อืม <laughs> มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณหมอคิดอะมัน เออมันอาจจะแบบแปลกๆไปหน่อยโอ้ย เออ หลุดอีกแล้ว อ่ามันหลุดน่ะ โมโหข้าหลุดโมโหข้าหลุดฮัลโหลโลโมโหได้ยินข้าไหมข้าหลุดเดี๋ยวข้ามาใหม่